เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์และพระเครื่อง กับ Face of Universe เกาะอยุธยาขึ้นไปทางทิศตะวันออกเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2460 ได้มีการขุดพบพระพิมพ์ต่างๆ บริเวณสองฝั่งคลองตะเคียน อาทิ วัดโคก วัดคลองตะเคียน วัดช้าง วัดพิชัย วัดประดู่ทรงธรรม โดยเฉพาะวัดนี้มีการขุดพบพระพิมพ์ต่างๆมากที่สุด เนื้อดินเผาสีดำ หรือเนื้อดินผสมผงใบลาน บางก็ว่าใช้ถ่านไม้ที่ใช้เผาผีตายวันเสาร์หรือวันอังคาร ซึ่งก็ว่ากันไป ข้อมูลไหนใกล้เคียงความจริง ก็ต้องพิจารณาเอาเอง ที่เลื่องลือลั่นที่สุดคือ พระปิดตาพิชัยนั่นเอง วัดประดู่ทรงธรรม เป็นวัดเก่าสมัยอยุธยาเป็นราชธานี เป็นที่นับถือของกษัตริย์ในสมัยอยุธยาตอนปลายเกือบทุกพระองค์ แม้แต่สมัยพระเจ้าตากสินก็เคยนิมนต์สมภารจากวัดนี้เป็นสมเด็จพระสังฆราชมาแล้ว ศิลปะการสร้างจะเป็นพุทธศิลป์ทางเหนือ เช่น พระรอด พระคง พระลือ พระเรียง เป็นต้น โดยพิจารณาจากพิมพ์ต่างๆ เช่น กิ่งคลองตะเคียนจะเหมือนกับพระคงลำพูนมาก ทั้งที่พระคงสร้างมาไม่ต่ำ700 ปี อีกเหตุผลที่สนับสนุนคือ ลักษณะผงใบลานเผานั้น ประวัติการสร้างที่เก่าแก่ที่สุดจะเป็นทางเหนือ ซึ่งรวมถึงประเทศพม่าด้วย ส่วนผู้สร้างนั้นมีความแตกต่างกันออกไป ส่วนหนึ่งว่าน่าจะเป็นพระสงฆ์จากทางภาคเหนือได้เดินธุดงค์มาจำวัดที่อยุธยาแล้วสร้างพระพิมพ์ขึ้น แต่สร้างในแบบอนุรักษ์ศิลปะหริภุญชัยเอาไว้ พระจึงออกมาคล้ายกับทางพระทางภาคเหนือ อีกเหตุผลหนึ่งเชื่อว่า ขัวรอดหรือหลวงปู่รอด สมภารวัดประดู่ทรงธรรม เล่ากันว่าสำเร็จวิชาเสือสมิงเป็นผู้สร้างขึ้น หลวงปู่รอดองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ชาวบ้านนับถือกันมาก ท่านสร้างมาเพื่อแจกจ่ายชาวบ้าน ทหาร เพื่อสู้รบกับทัพพม่าก่อนเสียกรุง ภายหลังเสียกรุงท่านได้หายตัวไป เมื่อเหตุการณ์สงบท่านก็กลับมาครองวัดประดู่ทรงธรรมจนมรณภาพ ส่วนเหตุผลที่สร้างมาคล้ายกับพระทางภาคเหนือเชื่อกันว่า สมัยสมเด็จพระนารายณ์ได้ยกทัพไปตีเมืองเหนือจนได้รับชัยชนะ ได้มีการกวาดต้อนผู้คนเลื่อนแสนกลับมายังกรุงศรีอยุธยาด้วย จึงมีพระเครื่องทางเหนือติดมา ชาวบ้านและทหารจึงได้นำไปไว้ที่วัดประดู่ทรงธรรม ซึ่งเป็นวัดทหารอันเป็นที่มาของต้นแบบในการสร้างพระของหลวงปู่รอด แต่ทั้งนี้ก็ไม่มีหลักฐานที่จะยืนยันได้ชัดเจน มีเพียงคำบอกเล่าจากคนรุ่นก่อนๆเท่านั้น ผู้สร้างยังคงต้องเป็นปริศนาต่อไป การเรียกชื่อพระนั้นเนื่องจากขุดพบที่คลองตะเคียนก่อน ชาวบ้านจึงเรียกกันว่า พระกิ่งคลองตะเคียน และเรียกกันติดปากกันมาเรื่อย แม้ภายหลังจะขุดพบที่วัดประดู่ทรงธรรมอีก ก็ยังจะเรียกพระกิ่งคลองตะเคียนอยู่ เนื่องจากพุทธลักษณะเหมือนกัน แต่เป็นพระกิ่งคลองตะเคียน กุวัดประดู่ทรงธรรม ผู้รู้ที่ชำนาญก็สามารถแยกแยะออกว่ามาจากกุไหน แต่น่าเสียดายที่ไม่เป็นที่นิยม เนื่องจากผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก หาศึกษาประวัติโดยละเอียดแล้ว แทบไม่ต่างจากพระกิ่งที่ออกมาจากวัดคลองตะเคียนเลย ซึ่งพระกิ่งคลองตะเคียนนั้นก็มีแค่4พิมพ์เท่านั้นที่วงการนิยมเล่นหา ทั้งที่คณาจารย์ก็สร้างชุดเดียวกัน ต่างกันแค่ลงกุเท่านั้น พระกิ่งคลองตะเคียนกุวัดประดู่ทรงธรรมนั้น พุทธคุณแน่นอนว่าพระที่สร้างในช่วงที่มีสงครามนั้นต้องคงกระพันนำหน้า มีอานุภาพคงกระพันชาตรี มหาอุด ส่วนท่านที่มีนั้นถือว่าเป็นวาสนาจงเก็บไว้เถิด พุทธคุณไม่ด้อยไปกว่า พระกิ่งจากกุวัดคลองตะเคียนเลย และในปัจจุบันนี้พระกิ่งคลองตะเคียนกุวัดประดู่ทรงธรรมเริ่มเป็นที่นิยมกันมากในหมู่นักสะสมนิยมพระเครื่อง เพราะเนื่องจากพระกิ่งคลองตะเคียนกุวัดคลองตะเคียนนั้นมีราคาค่อนข้างสูง ผู้คนจึงหันมานิยมใช้พระกิ่งวัดประดู่ทรงธรรมกันมากขึ้น ปัจจุบันสนนราคาอยู่ที่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปครับ